เว็บไซต์ Global Finance ได้ประกาศ 10 อันดับประเทศที่ยากจนที่สุดในโลกประจำปี 2024 จะมีประเทศใดบ้าง ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ อันดับที่ 10 ประเทศเยเมน มีกำลังซื้อต่อหัวต่อปีอยู่ที่ 1,996 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 67,907 บาทต่อปี หรือราวๆ 5,658 บาท เยเมน หรือสาธารณรัฐเยเมน เป็นประเทศในตะวันออกกลาง ที่นี่มีประชากรประมาณ 35 ล้านคน มีเมืองหลวงคือเมืองซานา และเป็นเมืองใหญ่ที่สุด เยเมนเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในคาบสมุทรอาหรับ โดยเยเมนตกอยู่ในความขัดแย้งตั้งแต่ปลายปี 2014 อันเป็นผลมาจากการต่อสู้แย่งชิงอำนาจระหว่างรัฐบาลและกลุ่มกบฏฮูตี สงครามฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วกว่า 150,000 คน ทำลายเศรษฐกิจและทำลายโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ ส่งผลให้ปัจจุบันดินแดนที่อุดมไปด้วยน้ำมันแห่งประชากรกว่า 80% ต้องใช้ชีวิตอยู่ในความยากจน อันดับที่ 9 มาดากัสการ์มีกำลังซื้อต่อหัวต่อปีอยู่ที่ 1,979 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 67,378 บาท และราวๆ 5,614 บาทต่อเดือน มาดากัสการ์หรือชื่อเรียกอย่างเป็นทางการ สาธารณรัฐมาดากัสการ์มีเมืองหลวงชื่ออันตานานาริโบ ประเทศตั้งอยู่ทวีปแอฟริกา โดยนับตั้งแต่ได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสเมื่อปี 1960 มาดากัสการ์ก็เผชิญกับความไม่มั่นคงทางการเมือง รัฐประหารที่รุนแรง และการเลือกตั้งที่เป็นข้อพิพาท มาดากัสการ์มีอัตราความยากจนสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอยู่ที่ประมาณ 75% การเติบโตทางเศรษฐกิจยังคงซบเซาและอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่เกือบ 8% อันดับที่ 8 ไลบีเรีย มีกำลังซื้อต่อหัวต่อปีอยู่ที่ 1,882 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 64,118 บาทต่อปี และราวๆ 5,343 บาทต่อเดือน ไลบีเรียเป็นสาธารณรัฐที่เก่าแก่ที่สุดของแอฟริกา ที่นี่ติดอันดับประเทศที่ยากจนที่สุดในโลกมาหลายปีติดต่อกัน เศรษฐกิจของไลบีเรียพัฒนาน้อยมาก ซึ่งเป็นผลมาจากสงครามกลางเมือง สงครามภายในของประเทศทำลายเศรษฐกิจและโครงสร้างพื้นฐานของไลบีเรียไปอย่างมากมาย โดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานในและรอบๆเมืองหลวงของประเทศ นั่นก็คือเมืองมอนโรเวีย อันดับที่ 7 ประเทศมาลาวี มีกำลังซื้อต่อหัวต่อปีอยู่ที่ 1,712 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 58,333 บาทต่อปี และราวๆ 4,861 บาทต่อเดือน มาลาวีได้รับเอกราชจากสหราชอาณาจักรเมื่อปี 1964 โดยมาลาวีเป็นหนึ่งในประเทศที่มีขนาดเล็กที่สุดในแอฟริกา มีเศรษฐกิจที่ต้องพึ่งพาพืชผลที่อาศัยน้ำฝนเป็นหลัก ทำให้มีความเสี่ยงสูงต่อผลกระทบจากสภาพอากาศ ความไม่มั่นคงทางอาหารในพื้นที่ชนบทอยู่ในระดับสูงมาก ปัจจุบันมาลาวีกำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจที่นำไปสู่การขาดแคลนเชื้อเพลิง ราคาอาหารพุ่งสูงขึ้น และค่าเงินลดลงอย่างรวดเร็ว ในปี 2023 ตามข้อมูลของธนาคารโลก ประมาณว่าประชากรมากกว่า 70% อาศัยอยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจนระหว่างประเทศ อันดับที่ 6 ประเทศไนเจอร์ มีกำลังซื้อต่อหัวต่อปีอยู่ที่ 1,675 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 57,093 บาทต่อปี และราวๆ 4,757 บาทต่อเดือน ด้วยพื้นที่ 80% ของประเทศเป็นส่วนหนึ่งของทะเลทรายซาฮารา อีกทั้งไม่มีทางออกสู่ทะเล และด้วยจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งต้องพึ่งพาการเกษตรขนาดเล็ก ไนเจอร์จึงตกอยู่ภายใต้ภัยคุกคามจากการแปรสภาพเป็นทะเลทราย ความไม่มั่นคงทางอาหารอยู่ในระดับสูง เช่นเดียวกับอัตราการเจ็บป่วยและการเสียชีวิต การปะทะกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าของกองทัพกับกลุ่มโบโกฮารามทำให้มีผู้พลัดถิ่นจำนวนมาก อันดับที่ 5 ประเทศโมซัมบิก มีกำลังซื้อต่อหัวต่อปีอยู่ที่ 1,649 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 56,164 บาทต่อปี และราวๆ 4,680 บาทต่อเดือน โมซัมบิกแม้จะเป็นอดีตอาณานิคมของโปรตุเกสที่อุดมไปด้วยทรัพยากรและตั้งอยู่ในทำเลที่ได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ โมซัมบิกมักจะมีอัตราการเติบโตของ GDP เฉลี่ยมากกว่า 7% ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา แต่โมซัมบิกก็ยังคงติดอยู่ในกลุ่ม 10 ประเทศที่ยากจนที่สุดในโลก โดยมีสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงและความไม่มั่นคงทางการเมืองเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่สำคัญ ยิ่งไปกว่านั้นนับตั้งแต่ปี 2017 เป็นต้นมา การโจมตีโดยกลุ่มก่อความไม่สงบอิสลามได้สร้างความเสียหายให้กับพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศ ซึ่งอุดมไปด้วยก๊าซธรรมชาติ อันดับที่ 4 ประเทศคองโก มีกำลังซื้อต่อหัวต่อปีอยู่ที่ 1,552 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 52,721 บาทต่อปี และราวๆ 4,393 บาทต่อเดือน นับตั้งแต่ได้รับเอกราชจากเบลเยียมเมื่อปี 1960 คองโกต้องเผชิญกับการปกครองแบบเผด็จการที่โหดร้าย ความไม่มั่นคงทางการเมือง และความรุนแรงอย่างต่อเนื่องมาหลายทศวรรษ ทำให้ที่นี่ติดประเทศที่ยากจนที่สุดในโลกอยู่เป็นประจำ โดยประชากรประมาณ 65% จากทั้งหมดราว 100 ล้านคนต้องดิ้นรนอยู่ด้วยเงินไม่ถึง 2.15 ดอลลาร์ต่อวัน อย่างไรก็ตาม ธนาคารโลกกล่าวว่า สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก มีทรัพยากรและศักยภาพที่จะกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในแอฟริกา และเป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตสำหรับทั้งทวีป ปัจจุบันที่นี่เป็นประเทศผู้ผลิตโคบอลต์รายใหญ่ที่สุดของโลก และเป็นแหล่งทองแดงชั้นนำของแอฟริกา ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า อันดับที่ 3 แอฟริกากลาง มีกำลังซื้อต่อหัวต่อปีอยู่ที่ 1,123 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 38,148 บาทต่อปี และราวๆ 3,179 บาทต่อเดือน สาธารณรัฐแอฟริกากลาง เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล มีประชากรเบาบาง และประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร แต่ที่นี่กลับอุดมไปด้วยน้ำมัน ยูเรเนียม ทองคำ และเพชร แต่กระนั้นก็ตาม โดยข้อจำกัดที่สำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ ได้แก่ ตำแหน่งที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล ระบบขนส่งที่ย่ำแย่ แรงงานไร้ทักษะเป็นส่วนใหญ่ และนโยบายเศรษฐกิจที่ไร้ทิศทาง ประกอบกับปัญหาสงครามกลางเมือง นอกจากนี้แอฟริกากลางยังต้องพบกับปัญหาเรื่องสาธารณูปโภค สิทธิมนุษยชนก็ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้การพัฒนาไม่มีประสิทธิภาพ อันดับที่ 2 ประเทศบุรุนดี มีกำลังซื้อต่อหัวต่อปีอยู่ที่ 916 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 31,116 บาทต่อปี และราวๆ 2,593 บาทต่อเดือน บุรุนดี ประเทศเล็กๆ ในทวีปแอฟริกาตะวันออกที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลแห่งนี้ ที่นี่ขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติ และยังคงบอบช้ำจากสงครามกลางเมืองที่ยาวนานตั้งแต่ปี 1993 ถึงปี 2005 ซึ่งผลพวงของสงครามกลางเมืองยังคงเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้ประเทศนี้ถูกจัดอันดับให้เป็นประเทศที่ยากจนที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของโลก ประชากรราวๆ 80% จากทั้งหมดประมาณ 13 ล้านคน ต้องพึ่งพาการเกษตรเพื่อยังชีพ ทำให้ความไม่มั่นคงทางอาหารสูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศในแถบทะเลทรายซาฮาราแอฟริกาเกือบ 2 เท่าตัว นอกจากนี้การเข้าถึงน้ำสะอาดและสุขอนามัยยังคงอยู่ในระดับที่ต่ำมาก และมีประชากรน้อยกว่า 5% ที่มีไฟฟ้าใช้ อันดับที่ 1 ประเทศซูดานใต้ มีกำลังซื้อต่อหัวต่อปีอยู่ที่ 455 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 15,456 บาทต่อปี และราวๆ 1,288 บาทต่อเดือน ซูดานใต้เป็นประเทศในแอฟริกาตะวันออก มีประชากรประมาณ 15 ล้านคน ประกอบด้วยชนเผ่าต่างๆ กว่า 84 ชนเผ่า มีเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดมีชื่อว่าจูบา โดยซูดานใต้แยกตัวออกจากซูดานโดยการลงประชามติเมื่อปีพุทธศักราช 2554 แต่ภายหลังได้รับเอกราชต้องเผชิญกับปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองอย่างรุนแรงจนเกิดเป็นสงครามกลางเมือง ในปีนี้คาดว่าจะมีประชากรประมาณ 9 ล้านคนหรือมากกว่า 60% ของประชากรซูดานใต้ที่ต้องการความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม
รับชมและชอบใจชอบใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ